สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมผลงานการติดตั้งชุดอุปกรณ์บานเลื่อน SDF13 และ SDC53 จาก FutureTech กันค่ะ โดยเรามาเริ่มจากบานเฟียม รหัส SDF13 กันนะคะ เริ่มจากการใส่ลูกล้อเข้าไปในราง และทำการติดตั้งรางบนค่ะ ขั้นตอนต่อไปทำการติดตั้งหน้าบานค่ะ ชุดอุปกรณ์ของเรามีความแข็งแรง และใช้งานได้ยาวนานมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญอุปกรณ์บานเฟียม SDF13 ของเราไม่ต้องติดตั้งรางล่าง จึงทำให้บ้านดูหรูและทันสมัยมากๆค่ะ หลังจากเราติดตั้งหน้าบานครบทุกบานแล้ว ก็จะทำการติดตั้งสายสลิงที่หน้าบานค่ะ และติดชุดบานพับที่หน้าบานให้ครบทุกบานค่ะ สุดท้ายเราจะทำการติดตั้งอุปกรณ์บังรางเพื่อความสวยงามค่ะ เท่านี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วค่ะ ชุดอุปกรณ์บานเฟียม SDF13 ของเรา มีอุปกรณ์ล็อกหน้าบานเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานค่ะ และยังเปิดปิดได้อย่างนุ่มนวลมากค่ะ และทางลูกค้าก็ยังทำการติดตั้งอุปกรณ์บานเลื่อน SDC53 ด้วยค่ะ เป็นบานเลื่อนระบบลากจูง ที่ดีไซน์สวยงาม และดูโดดเด่นมากๆค่ะ แถมไม่ต้องติดตั้งรางล่าง เพิ่มความหรูหราให้กับห้องของลูกค้ามากๆเลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ FutureTech เลยนะคะ